คุณลุงพักที่นี่นะคะ
โอ้โห
ถึงแล้วค่ะที่พักถึงที่พักแล้วนะคะพาลุงไปเอ็นหลังก่อนชั้นสองมั้ง
ลุงเข้าห้องไปจะทำอะไรจ๊ะ
โอ้ยุง
ขึ้นลิฟต์ไปเลยเข้าห้องขึ้นลิฟต์เข้าห้องเขาถึงแล้ว
เข้าห้องทำยังไงก็ขึ้นลิฟต์ไป
ถึงแล้ว
ห้องลุงอยู่ไหนจ๊ะ
ไม่รู้ห้องอะไร
เดี๋ยวส่งลุงเข้าห้องก่อนวันนี้คุณลุงพักที่นี่นะคะ
โอ้โห
วันนี้หนุ่มโสดจะนอนคนเดียวนะคะ
ไปแล้วนอนคนเดียวเลยอืม
เป็นไงลุง
เตียงใหญ่เลยอะ
อื มเดี๋ยวนอน5 คนเลย
ลุงอันนี้ผ้าเช็ดตัวนะ
ครับ
กระเป๋าเดี๋ยวอ้ากระเป๋าไว้ให้ก่อนห้องน้ำมาดูไหมสบู่
ห้องน้ำ
เสื้อไหม
โอเคไหม
โอเคเรียบชั้นหนึ่ง
ไม่
<laughs> อ่า
อ่า ข้างหลังเป็นป่า
อ่า เป็นป่าดิ อยู่เชียงใหม่ก็ต้องเป็นป่าถ้าอยู่ระยองหรืออะไรก็เป็นทะเลอะไรนะ
นี่นะโอ้ยเอาเสื้อเฟกมาด้วยดูด้วยเนี่ยเสื้อหล่อไปด้วยนี่
มันสีตกแล้ว
ตกแล้วเหรอ
ก็ใส่บ่อย
อ๋อใส่บ่อย
ตัวไหนสวยใส่บ่อยหน่อยพวกเขาบอกแม่ใส่เสื้อตัวนี้หล่อจังเลยก็เลยใส่บ่อยจัง
นี่ รองเท้าอยู่นี่นะ
อืม
มีสบู่ไหมเนี่ยอ๋อสบู่ลุงสบู่นี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เขาต้องมีอยู่นะ
มันไม่ใช่แบบก้อนนะ
สมมติว่าเป็นสบู่แผ่น
ไม่ใช่สบู่แผ่นไม่ใช่
ก้อนเล็ก
ไม่ใช่นี่เป็นอย่างนี้นี่สบู่อันนี้แชมพู
ๆ อืม
ขวาสบู่
อืม
แชมพูไหนสบู่ทางไหนสบู่ทางไหนนะ
โอเค บูอยู่นี่
ไหนนี่นะ
อ่า
นี่แชมพูนะ
สระหัวมาแล้วอ่ะเดี๋ยวสระอีกก็ได้
ดูทีวีไหม
มีทีวีแล้วนะ
ถ้าเปิดนี่เปิดไม่เป็นไม่รู้เปิดยังไงเพราะไม่ได้ใช้มานาน
ลุงไม่ได้ดูทีวีมากี่ปีแล้ว
ก็ประมาณ4 ปีแล้ว
ลุงชอบดูหนังอินเดียไหมจ๊ะ
ชอบ
ไออันนี้พระพิฆเนศ
ลุงนี่น้ำนี่นะ
อืม
เดี๋ยวหนูมาเคาะนะ
ครับ
พักผ่อนพักผ่อนเข้าห้องน้ำ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเค
เดี๋ยวมาเคาะเดี๋ยวมาเคาะ
บ๊ายบาย